สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำทุกคนนะคะ ในเรื่องของการยืมโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ของคณะค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือเป็นสวัสดิการเพื่อนักศึกษาในคณะมนุษย์โดยตรง
ซึ่งเป็นช่วงโควิดนะคะพี่หลิวซึ่งเราจะได้เรียนออนไลน์มากยิ่งขึ้นคณะเราก็เลยแบบจัดสวัสดิการนี้ให้กับนักศึกษานะคะซึ่งขั้นตอนการยืมคอมไม่ยากเลยเนาะสำหรับคณะเรา
ใช่ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนวิธีการยืมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปโน้ตบุ๊กกันเลยค่ะ เราก็ได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้ว อันนี้ก็คือรุ่นอะไรคะ
รุ่น Lenovo ค่ะ
ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ทะแด
นี่ก็คือข้างใน
นี่นะคะเราได้มาแล้ว
ใช่เราได้มาแล้ว ซึ่งโน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะ ก็เขาทางมหาวิทยาลัยคณะของเราเนาะก็ให้เราเนี่ยใช้ในหนึ่งเทอมการศึกษา ซึ่งก็คือในวันที่ 3 พฤษภาคมนั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็คือวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะทุกคน
ซึ่งแบบอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะก็จะมีสายชาร์จนะคะซึ่งเป็นของรุ่นนี้นะคะแล้วก็นี่เลยอันนี้คือแบบเซอร์ไพรส์มากอันนี้คือแบบรู้สึกว่าดีมากเลยนะที่เขาให้มาก็คือเมาส์อะไรนะพี่หลิว
เมาส์ไร้สายค่ะ
เมาส์ไร้สายหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็คือเมาส์ไร้สายนั่นแหละเมาส์
เมาส์บลูทูธ
wireless mouse
มาด้วยแต่ว่าเขาจะมีใบอะไรนะที่หลิวให้มา
เป็นใบเอกสารแจ้งราคาด้วยว่าแบบถ้าเราทำชำรุดหรือเสียหายนะเราจะได้จ่ายเท่าไหร่ดังนั้นแล้ว การที่เรายืมมาซึ่งมันก็ไม่ใช่ของของเราเนาะเราควรที่จะรักษาของของคณะให้ดีด้วย
ใช่เพราะว่าเผื่อแบบว่าถ้าเราคืนแล้วเทอมการศึกษาหน้ามีคนอื่นที่มายืมด้วย
ใช่ แต่ว่าที่เราขาดไม่ได้เลยค่ะพี่หนวดก็คือตัวเครื่อง
ว่า
ทุกคนดูตัวเครื่องสิ
ใหม่มากๆแล้วก็มีรหัสของ
ไม่แต่ไม่ให้พูดนะ
เฮ้ยอันนี้แต่ว่าเขาจะมีรหัสมาทุกเครื่องนะคะก็คือยืนยันว่าเป็นเครื่องของคณะเราเนาะ
ใช่ ทุกคนดูค่อนข้างที่จะแบบดีมาก
ใหม่มากเลยแหละ
แล้วซึ่งเราก็ได้แบบ
นี่มีเครื่องในสาย CPU เมื่อกี้นี้
เราได้ลองใช้แล้วทุกคนคือมันค่อนข้างที่จะ เร็วในระดับหนึ่งเลย ใช่
นี่
เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตทุกคนเนาะไปทำงานก่อนดีกว่า
แล้วก็มารีวิวแค่ขั้นตอนแล้วก็แบบให้ดูเนาะว่าแบบเครื่องเป็นยังไงบ้าง
ใช
ซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้ว่าแรงหรือเร็วหรือตามสเปคเนี่ยก็ทุกคนลองไปยืมกันนะไม่ก็ทุกคนก็อย่าลืมว่ามันเป็นสวัสดิการของทุกคนถ้าใครที่อยากไปยืมก็สามารถไปยืมได้เลยเพราะขั้นตอนง่ายมากๆแล้วก็แบบสามารถนำแบบใช้ในการแบบหาข้อมูลหรือว่าแบบเราแบบใช้เรียนแบบนี้ก็แบบถือว่าดีโอเคเลยเนาะเป็นสวัสดิการที่โอเคมาก
่ ใช่โอเคเลย ใช่ อย่าลืมไปติดต่อที่ชั้น 2นะคะทุกคน บ๊ายบาย